คุณแอนโทเนีย โพเซล
นี่มาถึงสักที รองหนึ่ง
โอ้ นี่ก็สวยตาแตกรองหนึ่งจักรวาลนะครับก็เป็นรอง
ระดับโลก ใช่ค่ะ
Miss Universe 2023 นะฮะ ผู้ได้รับเกียรติแต่งตั้งจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี
อืม
2567 แล้วก็เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วย
เนาะเห็นว่าปีนี้แอนโทเนียถือว่าเป็นหนึ่งคนที่สุดฮอตนะเดินสายแบบสุดๆเลยเพราะว่า
ไม่เคยได้พัก
ไม่เคยพักเลยคุณผู้ชมเย็นนี้นะคะจะมีคิวร่วมเปิดงานประเพณีสงกรานต์ที่วัดสุทัศน์ด้วยแล้วก็มีการร่วมแสดงตำนานนางสงกรานต์ที่สนามหลวงด้วยค่ะ
จริง ครับ อุ้ยกางเกงช้างนี่ต้องมานะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ชุดเสื้อแบบช้างกางเกงช้างนะฮะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเขาบอกปีนี้นี่คือมาแน่นอน
ค่ะ
ฝรั่งนี่ใส่กันเพียบเลยนะฮะ รวมถึงก่อนหน้านี้คุณบรูโนมาส
มาแน่
ก็ มาใส่ใช่มาแน่ เพราะเขามาไปแล้วด้วยแล้วเขามาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเรานะฮะก็มีการใส่ชุดช้างกางเกงช้าง ลงอินสตาแกรมส่วนตัวซะด้วย นะครับ ก็เรียกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ สำหรับตำนานนางสงกรานต์เนี่ยก็คือที่แอนโทเนียเขาไปร่วมเนี่ยก็คือจะมีวันที่ 14 นะครับ ก็จะไปบินไปเลยนะฮะที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ส่วน 15 นี่ รดน้ำดำหัวแล้วก็แสดงตำนานนางสงกรานต์ต่อที่เวทีกลางถนนข้าวเหนียวขอนแก่น
ก็เรียกว่าหูเดินสายทุกวันเลยนะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักเลยนะ